ภาพล่าสุดพ่อรองพร้อมลูกยุ้ย ปัทมวรรณโบกมือลาไทย นานๆจะได้เห็นภาพครอบครัวของนักแสดงสาวยุ้ย ปัทมวรรณแบบครบทีมพร้อมหน้าพร้อมตา สามีสุดที่รักโด่งสิทธิพร คุณพ่อรองเค้ามูลคดีและลูกสาวแก้วตาดวงใจน้องพริมมี่ เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันและทริป family อบอุ่นนี้ ยุ้ยพาทุกคนหนีลมร้อน landing เช็คอินที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์สัมผัสอากาศหนาวเย็นมีภาพสวยๆ มาฝากแฟนคลับเยอะมาก หลายคนเห็นแล้วอยากไปเที่ยวด้วยเลย และในภาพสวยๆที่ยุ้ยได้โพสต์นั้นมีภาพน่ารักอบอุ่นของคุณตารองกับหลานพริมมี่ ถ่ายภาพคู่ คุณตาหลานผูกพันดูแลซึ่งกันและกันตลอดทริปจริงๆ และนอกจากนี้ยังได้เห็นภาพสวีทของยุ้ยโด่ง สามีแสนดีที่นานๆจะออกสื่อสักทีอีกด้วย เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่น อีกหนึ่งสิ่งที่แฟนคลับโฟกัสนั่นคือสาวน้อยพริมมี่ ยิ่งโตยิ่งสวยเหมือนคุณแม่ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นเป็นดารานักแสดงเหมือนคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า ต้องติดตามดูกันต่อไป